ลูกทุเรียน
เอา
สวัสดีครับวันนี้มีพี่ๆนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ผม พอดีมาจาก กระแสโซเชียลนะครับ มาจาก YouTube ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ มาจากไหนนะครับ
อยู่ตลาด ตลาดภูวุฒากาศตลาดภู
ตลาด ตลาดภูเลยนะครับ ผมมาอุดหนุนละทุเรียนที่ร้านอินดี้เรานะครับทั้งหมด3ลูกเลยเบอร์สวยๆเลย เดี๋ยว นี่ครับพี่ เดี๋ยวพี่เขาจะ
อะไรอย่างงี้เราไปเปิดเห็นไหม
เห็นนะครับผมเห็นแน่นอนครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่ยกมือนะครับผม ร้านทุเรียนอินดี้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเรารับเคลมทั้งหมดเลย สบายใจได้นะครับ โอเคนะครับ พี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม พี่เขาติดตามทางช่อง YouTube มานะครับผมขับรถมาไกลเลยครับผมมาอุดหนุนร้านทุเรียนนี่ครับโอ้โห
เดี๋ยวมันหมดแล้วเราจะมาเรื่อย
ครับขอบคุณครับผม
เห็นไหมเนี่ย เห็นรถไหมเนี่ย
ครับผม ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ